ทางรัฐบาลไทยเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่เพิ่มขึ้น
อืม
ในการต่อสู้กับการค้ามนุษย์
ครับ
โดยพิจารณาถึงผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และความสามารถในการต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับ อันนี้สองเรื่องเลยนะไปคู่กัน
ใช่
นะนะครับ ซึ่งความพยายามดังกล่าวเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ อาทิการเพิ่มการสืบสวนกรณีการค้ามนุษย์ และการจัดทำแนวทางกลไกการส่งต่อระดับชาติ
อืม
จนแล้วเสร็จ แล้วก็การจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์แห่งใหม่นะครับแล้วก็การพัฒนาแนวทางสำหรับเจ้าหน้าที่ด้านแรงงานในการส่งต่อผู้ที่สงสัยว่าตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ไปยังทีมสหสาขาวิชาชีพ
อืม ครับ
ไม่ใช่เรื่องของการจับกุมหรือว่าการหยุดยั้งอย่างเดียว
อืม ครับ
คนที่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์เนี่ย
อืม
ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับ ก็เนี่ยมีทีมสหวิชาชีพดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะด้วย
ไปช่วยเหลือไปเยียวยาจิตใจ
ใช่
แล้วก็ไปฟื้นฟูให้กลับเข้าสู่ภาวะดังเดิมได้
เพราะอย่างที่คุณต้นบอกก็คือว่ามันไม่ใช่ว่ามันใช้ระยะเวลาแค่เดือนสองเดือนในการแก้ปัญหาแล้วแบบหรือว่าไปจับปุ๊บกลุ่มค้ามนุษย์กลุ่มนี้ได้อาจบมันมันไม่ใช่
อืม ครับ ครับ อืม คือมันมีขบวนการ
ใช่
ครบถ้วนทุกกระบวนการ
ใช่แล้วคนที่เป็นเหยื่อในการค้ามนุษย์อย่างที่บอกสุขภาพจิตบางทีมัน
ใช่
มันไม่ปกติแล้วนะ
คือการค้ามนุษย์หมายความว่าการซื้อขายมนุษย์
อ๋อฮะ
ไปใช้แรงงานทั้งแรงงานผิดกฎหมายนะการค้าบริการทางเพศ
อ๋อฮะ อืม อ่า
รวมถึงคนไทยที่โดนหลอกไปอยู่
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็มาเป็น call center หลอกลวง
อ่าเนี่ยมันมีหลาย
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ามนุษย์
มันเขาเรียกอะไรมันมีหลายมิติ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เออฉะนั้นมันก็ต้องใช้หลายหลายหน่วยงานหลายรูปแบบหลายทีมที่จะลงไปช่วยกัน
ครับ อืม
นะครับมันเลยต้องใช้เวลานิดนึง
ครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเราชาวไทยทุกคนนะครับคือ
ใช่ต้องต้องให้รางวัลคนไทยทุกคนด้วยนะ
ใช่คือถ้าย้อนกลับไปหลายปีก่อนน่ะของเราเนี่ยอยู่ระดับ
<laughs> ครับ
tier สามนะ
ครับ
ก็คือมีปัญหาเยอะ
อืม
จาก tier สามเนี่ยต่อมาเราก็ได้ยกระดับดีขึ้นเป็น tier สอง Watch List
Watch list
และในปีนี้ล่าสุดก็เป็น
ครับ
tier สองเลย ก็คือดีขึ้นตามลำดับ
อืม ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
คือเป็นเรื่องบวกไปเรื่อยๆ
ใช่ก็ร่วมด้วยช่วยกันต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องชาวไทย
อืม อ่า ครับ
นะครับ